จากที่เราตัดมาแล้วมันสุกได้ที่นะเราก็ จะพารีวิวเนื้อตะบ๊วยให้ดูนะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันแก่ยังไงแต่ว่าเปลือกเนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่นี้ตายังถี่นะเดี๋ยวเราก็มาดูเนื้อกันเนี่ย เป็นขนุนปีแรก ของตะบ๊วย แล้วก็ลูกมันแตกตามภาพที่เราตัดมาคือมันแตกมันระเบิดโดยที่ว่า เราไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่ามันเพราะอะไร แต่ว่าตรงเนี้ยคือมองว่าแก่จัดแต่มองเนี้ยเหมือนมันยังอ่อนอยู่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเหมือนน้ำเต้าครับ ปีแรก เรามาผ่ารีวิวเนื้อให้ดูกันจะจับว่ามันเป็นยังไงนะครับ สงสัยข้างบนนี่มันน่าจะไม่มีเนื้อครับผม จริงด้วย กลายเป็นมันไม่สมบูรณ์แล้วนะมันติดแรง เราก็รีวิวตามจริงครับว่ามันติดแรงไม่ได้รับการดูแลมา ขอเนื้อกันเลยครับดูเนื้อสี ดูเนื้อนะ เนื้อนี่มันจะสี จัดมาก ขอเนื้อ เราไม่รู้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่เนื้อขอเนื้อสักยวงครับขอดูเนื้อสักยวง กับนี่ครับขนุนเพชรราชา 60% กับตะบ๊วยไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เราก็ยัง ลืมนับวัน แต่ว่าสีสัน นี่ครับดูยวงเอายวงแกะแล้วมาวางตรงนี้ครับวางบนนี้ให้ดูว่า นี่ไงเห็นไหม สีจัดครับผมนี่ครับสีจัดเลยถือว่าใช้ได้นะเป็นสีสันนะ ตะบ๊วยเขาเป็นหนึ่งเรื่องความยวงหนายวงใหญ่แล้วก็สีจัดนะครับ เราก็มาดูว่าของเราปีแรกมันเป็นยังไงครับก็ถือว่าใหญ่นะ ถึงเนื้อจะไม่เต็ม เพราะความอุดมสมบูรณ์ในการดูแลไม่ดีนะครับนี่ดู ก็รีวิวเนื้อให้ดูกันว่ามันเป็นพันธุ์ที่ ขอสักชิ้นครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเนื้อดูครับเนี่ยส่งมาแล้วครับส่งมา หวานครับ กรอบครับ สีสวยครับผมก็ใช้ได้ครับ ปลูกเอง ปลูกขายเหมือนปีแรกนะไม่ได้รับการดูแลนะเนื้อไม่เต็มใช่ไหม ถือว่าใช้ได้เลยนี่ดูนี่เห็นไหม มารีวิวกันดิบๆนะครับเนี่ยเนื้อนี่คือเพชรราชา6% ก็คลิปนี้ก็มานี่ครับเรามารีวิวให้ดูว่าถือว่าผ่านครับผมผ่านตะบ๊วย